สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับก็มี FC หลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามาว่าอยากให้ผมรีวิวเครื่องยนต์ตระกูลโตโยต้านะครับโตโยต้าเนี่ยมันก็มีหลายทั้งวีโก้รีโวเนาะมันก็มีอยู่ 2 รุ่นเนี่ยแหละทั้งไมตรงไมตี้กันหลายเอาอย่างนี้ผมหยิบยกประเด็นอันนี้ดีกว่าโตโยต้าไฮลักซ์รีโวเครื่องยนต์ 2.4 ซึ่งเป็นลูกค้าเก่าผมเนี่ยแหละเคยเฮ็ดสุดขับลงขับเล่นไปแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะครับลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดนะครับอัปเกรดจาก 2.4 นะครับ ขึ้นเป็น 2.8 Modify นะครับก็จะมีการเปลี่ยนข้อเหวี่ยงก้านซิ่ง ลูก แล้วก็ Modify ปั๊มใหม่ทั้งหมดเลย ชุดรางชุดปั๊มใหม่หมดแต่ที่นี่นี่นี่มานี่ไอเนี้ย ID ตัวเนี้ยลูกค้าบอกว่ามันก็เท่อยู่อะแหละ <laughs> แต่ว่าลูกค้าเขาบอกอยากได้ เขาบอกว่าอยากได้แบบเป็นกล่องใหม่นะครับ เป็นแบบใหม่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะออกแบบให้ใหม่แล้วกัน ประมาณนี้เนาะเป็นงานดัดทรายนะครับ ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้มีการ modify อะไรบ้างมาดูนี่มีปั๊มนะครับ หลักๆเลยก็จะมีปั๊มเนี่ยนะมีปั๊มนะครับ มีปั๊ม แล้วก็จะมีชุดหัวฉีดเปลี่ยนใหม่ให้ เพราะว่ามันขยายความจุเนาะขยายความจุจาก 24 เป็น 28 ก็จะเปลี่ยนหัวฉีดให้ใหม่นะครับ ชุดโครงชุดแคมใหม่ตั้งให้ใหม่หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะลูกค้ามาเบิ่งนี้นี่เทอร์โบก็ยังเป็นตัวนี้อยู่ F5 โลโก้แดงเนาะยังเป็น F5 โลโก้แดง แล้วก็ยังเหลืองานชุดแต่งอีกปะทะอีกประมาณเยอะพอสมควรอยู่เดี๋ยวมาเบิ่งกันอ่ะเรามาดูรายละเอียด ประกอบขึ้นมาแล้วเนาะเราก็จะยิงทรายน้ำให้นะครับ นี่คือเสื้อนะครับ เสื้อสูบยิงทรายน้ำให้ พวกขาจับแท่นเครื่องให้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ลงพวกหัวฟุตติ้ง ฝาครอบวงครอบวาล์วนะครับ แล้วก็มีหัวหน้า footing หน้าให้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือเรายังไม่สมบูรณ์นะรอบข้าง เดี๋ยวเรารอช่างมาร์คซักกระเบิดของเราก่อน มันเหลืออย่างแนวบุนี่ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนอ่ะเรามาดูอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ตากล้องไปทางนู้นเลย มันจะได้ไม่ย้อนแสง ตัวนี้ก็จะเป็น 1.9 Blue Power ทำความสะอาดนะครับ ส่งนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องส่งนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบรายละเอียดต่างๆ ก่อน แล้วก็ทำความสะอาดให้เนี่ยอันไหนที่ไม่นี้เราก็จะทากงทากาวให้ใหม่หมดเลยนะครับ ประมาณนี้ เครื่องตัวนี้ส่งไปทั้งตัวเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องลูกค้าน็อกนะครับ ไม่ซ่อม ลูกค้าต้องการซื้อเครื่องใหม่เลย เราก็จะเนี่ยประกอบให้ใหม่หมดเลยครับเลี่ยมเชื่อมมาดูนี่ครับ เห็นไหมเลี่ยมๆเลย เราบอกตรงๆนะว่าเครื่องตัวเนี้ย <coughs> เราซื้อเป็นแบบมือสองมาสภาพกิบนางฟ้า ถามว่าบางคนบอกว่าสภาพกิบนางฟ้าแล้วมาลื้อทำไมอ่ะลื้อทำไมเหรอลื้อตรวจเช็คครับ เพราะว่าหนึ่งเครื่องยนต์มือสองเนี่ย ตามเชียงกงเนี่ย เขาส่งให้เราเนี่ยสตาร์ทติดไหมสตาร์ทติดนะจำแบตใส่น้ำมันสตาร์ทเนี่ยคือปุ้มติดเลย แต่ บางทีเราเอาไปใส่รถลูกค้าเนี่ยเราไม่รู้ว่ากาวเกิลตรงไหนเนี่ยซีลเซินตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้จะรั่วไหมเนี่ยมาดูเนี่ยเห็นไหมทากาวให้ใหม่หมดเลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมนี่คือผลงานของเรานะครับ เราจะอัดกาวให้ใหม่หมดเลยแข้งนี่ดูข้างล่างเนี่ยเห็นไหมอัดกาวให้ใหม่หมดเลยทั้งที่ เราไม่ต้องมาอัดก็ได้ ส่งไปทั้งอันนี้สภาพแบบจากเชียงกงเลยก็ได้ แต่มันไม่ใช่ของเราเราต้องมีการมานี่ทาซีลกาวใหม่หมดเลยเห็นไหมครับ ทาใหม่หมดเลยทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลย มันจะได้ชัดเจนไปถึงลูกค้าลูกค้าจะได้อุ่นใจว่า พ่อใหญ่ Mooyong นี่ ทั้งที่ไปซื้อเครื่องมือสองมาแล้วแต่ก็ยังมาตรวจเช็คให้อีกรอบหนึ่ง เขาเรียกว่า QC นะครับก่อนจะส่งให้ลูกค้าถามว่า ส่งสภาพมือสองได้เลยไหมได้ แต่มันไม่ใช่สไตล์พวกเราสไตล์พวกเราคือเราต้องมา QC ใหม่นะครับประมาณนี้จริงไหมตากล้องคุณตากล้องตอบหน่อยซิ
จริงครับ
มึงนี่ถ่ายเฉยๆอย่างเดียวเลยอ่ะเราก็จะมาการปิดฝาครอบวงครอบวาล์วนะครับนี่ครับไอ้ซีลตรงนี้เดี๋ยวมา ลงว่ามาดูฝั่งนี้หน่อยนะประมาณนี้ นี่ฝั่งนี้มันอ้าเผยออยู่หน่อยนึง เราจะได้อัดเข้าไปนี่ เราก็จะทำการล้างให้ใหม่ นู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราเสร็จปุ๊บเราก็จะห่อนะครับประกอบให้เป็นตัวเลยแล้วก็จะห่อส่งต่างจังหวัดอ่ะส่วน Toyota Hilux Revo นี่คันนี้ที่เครื่องจะลงเครื่องกำลังจะลงไปนี่อันนี้เราก็ ทำสีขัดนู่นนี่นั่นให้พอสมควรประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราจะเก็บให้อีกทีหนึ่งอันนี้มันยังไม่เสร็จนะนั่นเครื่องเขาอยู่นู่นอ่ะเรามาดูอีกว่าเรามีเครื่องยนต์ตัวไหนกันบ้างอันนี้ก็จะเป็นรถตู้จอดอยู่ด้านหลัง รอส่งของไปลงกลึงนะครับก็น่าจะ <laughs> พอสมควรเหมือนกันบาดเบิงพี่น้องเจ้าเบิงแม่งใส่งานขุมอีหลีวะ
อันนี้2 ล้าน
<coughs> ฮะ
2 ล้านไม่
ไม้2 ล้านไปวิ่งที่ไหนมาวะ เลขไม้2 ล้านพ่อแม่พี่น้องเจ้ามาเบิง โอ้โห วาวเวิลด์ข่อย เนาะเป็นจะเรียกโตนศาสตร์อีหลีวะอันนี้ก็เสื้อสูบของเขานะครับมาอีกหนึ่งตัวรอตั้ง mark นะครับอันนี้ก็จะเป็น BT 50นะครับนี่ BT 50นะครับตัวนี้เรา clearance พวกข้างล่างให้หมดแล้วเหลือ ตั้ง mark เป็นจุดเป็นจุดนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์จะมีกลไกไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเดี๋ยวเราจะมาขึ้นขาตั้งให้เหมือนตัวนี้แต่เดี๋ยวให้ตัวนี้ รอบข้างให้มันเสร็จสมบูรณ์ก่อนนะครับเราก็จะทำการอันนี้ให้ใจเย็นๆนี่เทอร์โบอันนี้เทอร์โบมือสองนะนี่ ที่มาจากเชียงกงเนี่ยเราก็มาถอดทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลยล้างให้ใหม่หมดเลยนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบเป็นลูกเพื่อไปใส่ในเครื่องยนต์ 1.9 บล็อกตัวนี้นะครับเราต้องทำการล้างก่อนเพื่อความชัวร์นะครับ นั่นแหละพี่น้องจังสิได้อุ่นใจว่าบางคนสั่งซื้อเครื่องจากทางเราไปแล้วก็ เดี๋ยวหาว่าเราไม่ตรวจเช็คให้เราตรวจเช็คให้ก่อน นะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้าด้วยแล้วก็ จะได้ QC ไปในตัวประมาณนี้ฝากไว้นะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับอยากจะเข้ามาใส่บริการอู Mooyong ของเราทั้งเบิด2สาขากับมีนะสาขาอุดรจังหวัดอุดรอำเภอเมืองนะครับแล้วก็มองไทยรีวิวอยู่นี่กับสมุทรสาครวันนี้วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง วันที่ 6 นะครับ เสมียนผมยังตอบผิดเลยนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายน อุ้ย อะไร <laughs> วันศุกร์ที่ 6 นะครับ คลิปนี้ผมกลับมาจากอุดรแล้วนะ FC ทั้งหลายผมกลับมาจากอุดรแล้ว ผมมาอยู่ที่สาขาหนึ่งแล้วนะครับ อยากจะเข้าใช้บริการก็เข้ามาเลย แล้วเดี๋ยวจะมีโปรร้อนแรงแถมน้ำปลาร้าอยู่ พอดีกลับไปไปได้ไอเดียน้ำปลาร้าไงอยากเอาน้ำปลาร้าให้คนอื่นเขาได้ชิมกันเดี๋ยวจะมีโปรน้ำปลาร้าด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยลาวชิบหายเลย <laughs> แถมอะไรไม่แถมไอ้เหี้ยแถมน้ำปลาร้าอ่ะนะฝากไว้นั่นนะครับอู Mooyong ของเขากับยินดีให้บริการทั้งสองสาขานะครับสาขาที่ 1 มหาชัยเนี่ยมองเนี่ยละแล้วก็สาขา 2 อุดรนะครับเบอร์โทรติดต่อ 0839992679 หรือ 0898634121 ตามด้วย 0878654833 ฟังไม่ทันกอกลับนะครับโอเคครับสวัสดีครับ